สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพิมก็จะมาเปิดถุงช็อป SHEIN กันนะคะ และวันนี้นะคะพิมก็จะมาเปิดถุงช็อป เอามา เปิดไปพร้อมๆกันเอาจริงๆบางตัวพิมพ์ใส่ไปแล้วแม่พิมพ์จับโยนที่ซักเรียบร้อยแต่ว่าวันนี้ก็ ใส่ถุงใหม่แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดแล้วก็มาลองไปพร้อมๆกันครั้งนี้ก็จะเป็นเสื้อแล้วก็จะมีอ c เซสซอรี่อย่างอื่นด้วยพิมพ์ช็อปไปถึง category แบบที่เก็บของอ๋อและพิมจะบอกว่าไม่แน่ใจนะว่าเอาจริงๆทุกคนรู้แต่ว่าพิมไม่รู้คนเดียวหรือเปล่าวันนี้พิมก็เลยอยากจะมาแชร์ trick ดีๆที่พิมเพิ่งรู้นะคะว่าทำยังไงเราถึงช็อป SHEIN ได้ถูกมากออเดอร์ล่าสุดพิมพ์ลดไป300กว่าบาทอะทุกคนซึ่งมันเยอะมากๆนะเพราะว่าพิมก็ไม่ได้สั่งเยอะขนาดนั้นก็เดี๋ยววันนี้พิมจะมาเปิดไอเทมอะไรบ้างแล้วก็ทำยังไงพิมถึงได้ลดแบบ no spon นะคะทุกคนไอเทมแรกเลยละกันนะคะที่รู้สึกว่าชอบที่สุดของทั้งหมดนี้นะคะก็คือ มันคือ headband นะคะทุกคนที่พิมรู้สึกว่ามันน่ารักมากด้วยราคาที่ถูกแบบถูกถูกพิมว่าพิมได้มาใน20ไม่ก็25 บาทแล้วก็เราสามารถสลับ เป็นอีกสีหนึ่งไซส์อะไรอย่างเงี้ยคือกำลังพอดีมากเลยอะแล้วพิมก็รู้สึกว่าเราดีใจนะคะที่เราได้กดสิ่งนี้มาพิมจะแปะข้อมูลแปะรูปภาพที่พิมเห็นในเว็บไซต์ไว้ตรงแถวแถวนี้จะได้เปรียบเทียบเลยนะคะว่ารูปบนเว็บกับ ของจริงมันตรงปกแค่ไหนแล้วก็ราคาอะไรเท่าไหร่ไอเทมต่อไปอ๋อมันอยู่บนตัวพิมแล้วนะคะมันก็คือเสื้อที่พิมใส่อยู่นี่เองอันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่พิมรู้สึกว่าพิมชอบนะแต่ว่าคือมันบางไปนิดนึงเนี่ยส่องแดดน่าจะเห็นปะว่าพิมใส่เกาะอกข้างในไว้แต่ว่าโดยรวมอะคือมันก็น่ารักนะพิมก็รู้สึกว่าพิมชอบนะคะเดี๋ยวให้ดูคือมันจะเป็นเสื้อแบบนี้เนื้อผ้าพิมไม่แน่ใจว่าเป็นผ้าอะไรนะคะแต่ว่ามันจะค่อนข้างบางแล้วก็ตรงคออันเนี้ยคือน่ารักซื้อมาเพราะว่าตรงเนี้ยแหละมันจะเป็นโซ่น้ำตาลลายๆแบบเนี้ยมันจะแบบมีให้ผูกข้างหลังสีมันสวยมากแต่ว่าใส่นานๆไปมันจะแบบรำคาญที่คอนิดนึงนะเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะอันนี้ พิมว่าพิมน่าจะแบบเจอตัวนี้แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างแล้วมันก็มีแบบซีมออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปเจอตัวนี้มานะสีแบบสี plain ๆออกทองทองเบ็ดเบ็ดแล้วก็เป็นผ้าเงาเงาแล้วมันก็จะมีเชือกแบบนี้นะคะผูกตรงคอเพื่อให้เราผูกเป็นโบว์ไปลองให้ดูเลยดีกว่า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะแต่ตัวเนี้ยพิมว่าพิมเฉยๆพิมไม่ได้ชอบมันขนาดนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าพิมอะสั่ง สั่งไซส์ใหญ่ไปมันก็เลยตรงเนี้ยมันก็จะไม่ได้รัดแล้วก็ตอนแรกพิมนึกว่าความยาวมันจะยาวมากกว่านี้มันก็เรียบๆดีมันน่าจะเอาไป match กับกางเกงอะไรอย่างนี้ได้ง่ายนะอันนี้ก็จะผูกไว้ข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วชิ้นต่อไปนะคะพิมขอเป็นกางเกงบ้างละกันสีเขียวนะคะผ้า พลิ้วๆจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราก็ไปใส่กันเลย <laughs> ที่ไม่รู้พิมจะโชว์ยังไงอันนี้นะคะก็เป็นกางเกงที่มีเชือกแบบนี้ให้ผูกโบกางเกงตัวนี้พิมว่าพิม ไม่ชอบ <laughs> แบบดูจากภาพแล้วว่าพิมนึกว่ามันจะเป็นผ้าที่อยู่ทรงมากกว่านี้ผ้ามันพลิ้วๆไม่ได้แบบเก็บทรงขนาดนั้นแล้วเอวมัน แบบยางยืดทำให้แบบเราใส่ไม่ได้กับทุกชุดนะคะมันจะดูตันมากเลยต้องเลือกใส่กับเสื้อดีๆนะคะแต่สีมันก็สวยดีนะชอบที่สี เดรสนะคะเดรสสั้นนะยาวประมาณครึ่งต้นขาก็เป็น pattern ทั้งตัวเลยนะคะซื้อมาพอรู้สึกว่า pattern มันน่ารักดีไปใส่ตามสวนๆคิดว่ามันน่าจะน่ารักมากๆเลย ก็เดี๋ยวพิมพ์ไปลองให้ดูเลย ใส่ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะชอบนะ pattern มันน่ารักดีแล้วก็มันดีตรงที่มันปรับสายได้ด้วยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันน่ารักก็คือข้างหลังมันสามารถมัดเป็นโบได้นะ อย่างนี้ก็คือรอเวลาจะได้ใส่ไปเที่ยวอยู่นะคะและชิ้นต่อไปนะคะเป็นเสื้อผ้าตัวสุดท้ายของล็อตนี้แล้วน้องเขาเป็นชุดนอนนี่เป็นผ้าแบบผ้าเงาเงาจำได้ว่ามันถูกพิมก็เลยกดมาแล้วมันก็ดูน่ารักดีนะน่ารักอะดู pattern สิ pattern น่ารักไหมอันนี้ก็อ่ะลองคิดเอาใส่ออกมาก็จะน่าจะประมาณนี้นะอันนี้ผ่านไป ตัวต่อไปนะคะอ๋อชิ้นต่อไปเป็น accessory กันบ้างพิมอะเคยกดแว่นอันนี้ของ SHEIN มาชอบมากเลยอะมันน่ารักอะหรือว่าพิมน่ารักอยู่คนเดียวแล้วก็สีอะไรอย่างเงี้ยคือสี cute มากพิมอะเคยซื้อแว่นอะไรแบบเนี้ยมาใส่เล่นนะคะมาจาก Shopee แล้วคือขามันไม่แน่นแล้วมันใส่แล้วมันก็แบบหลุดหลุดอะแต่ว่าอันเนี้ยคือใส่แล้วก็คุณภาพมันดีมาก มันไม่ได้มาแค่แว่นนะคะ คือมันก็จะให้กล่องมาด้วย พิมก็เลยกดมาอีกอันหนึ่งคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเป็นคนละแบบนะ แล้วก็เป็นสีฟ้า อันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน ถ้าสมมุติ match กับเสื้อผ้าที่สีสันสดใสอะคือจะได้ออกมาแบบ แว่นผ่านไป ต่อไปนะคะมันคือ accessory ตัวจิ๋ว น้องจิ๋วของน้องพิมมันคือที่ใส่หูแบบเนี้ย ต้มหูที่แบบไม่ต้องเจาะอย่างนี้ คือพิมเป็นคนที่เจาะหูรูเดียวนะคะ แล้วมันก็ตกแต่งไม่ได้มากใช่ไหมพี่ที่ทำงานเขาบอกว่าเออน่ารักดีแล้วก็ถูกมากก็ happy นะ happy กับสิ่งนี้ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ชิ้นเนี้ยคือยังอยู่ในกล่องนะมันคือ มันคือที่จัดระเบียบบนโต๊ะเป็นแบบที่ใส่ลิปสติกเอามาจัดระเบียบบนโต๊ะนะคะก็รู้สึกว่ามันคุ้มมันถูกดีแต่ว่าคุณภาพมันก็จะไม่ได้แบบขอบมุมเรียบร้อยขนาดนั้นนะเห็นแบบแหว่งแหว่งบ้าง <laughs> แหลมแหลมบ้างลองเอาลิปสติกวางแล้วแหละคือมันก็วางได้พอดีเลยนะอันนี้ก็ดีงามนะคะมันน่าจะทำให้โต๊ะพิมพ์เป็นระเบียบมากขึ้นและไอเทมวันนี้นะคะก็น่าจะมีประมาณนี้ยังไม่จบนะเราจะมาบอกก่อนว่าทำยังไงนะคะถึงได้ลดราคาคือจริงๆอ่ะมันจะเหมือนมี2ชั้นอ่ะมีโค้ดด้วยมีไอพอยต์เขาจะให้เราเข้าไปรีวิวได้ coin กลับมาเยอะมากเอามาใช้แทนส่วนลดในการซื้อครั้งต่อๆไปมันก็เลยลดแล้วลดอีกใครที่ยังไม่เคยสั่งแล้วรีวิวไม่ได้ก็คือเราสามารถใส่โค้ดลดได้ตามพวกแบบ KOL ที่เขามารีวิว SHEIN นะเขาจะมีโค้ดของเขาเองที่พิมพ์ใส่บ่อยๆเลยนะคือสรัญญา AC15 มั้ง เราก็จะเห็นนะว่าเราซื้ออะไรมาบ้างเข้าไปในล็อตล่าสุด rate ก่อนว่าขนส่งยังไงเท่าไหร่ล็อตหลังๆมาเขาส่งไวมากๆเลยส่งไม่เกิน1อาทิตย์อันแรกเลยเราก็ต้องแนบรูปก่อนนะคะ ถ้าเขามี option อะไรให้เลือกบางครั้งก็จะให้เลือกว่าไซส์ตัวเราเป็นไซส์อะไรก็จะเห็นว่าpoint เราขึ้นมาแล้ว
พอเรารีวิวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปดูที่ point ว่าเนี่ย point เราได้ก็กด submit เลยสมมตินะว่าออเดอร์หน้าใช่ไหมเราจะซื้ออันนี้ ตรงนี้มันก็จะให้ใส่คูปองโค้ดอันนี้ก็คือได้ลดไปแล้ว 22 บาท แล้ว SHEIN Point อันนี้อ่ะเรามี 64 ได้ลดไปอีก 20 บาท มันก็ถือว่าลดลงมาเยอะอยู่นะ
แล้ววันนี้นะคะพิมก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ใครชอบคลิปนี้พิมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พิมหน่อยนะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe pimdaopluto ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย